ดีครับพี่น้องวันนี้สิพามาเมืองการเก็บดอกกระเจี๊ยบเนาะนะ
ค่ะ ค่ะ
กระเจี๊ยบนี่เฮาเฮาเก็บนี่เฮาจังไดครับเอากรรไกรจับจับจับจังซี่เลยบ่ครับ
ค่ะ
เฮาเมืองจังไดครับว่าดอกมันจังพอเอาครับ
นี่มันแก่เหมือนละค่ะนี่มันสิแตกเบิดแล้วนี่
มันแก่บ่โอ้เมืองเมืองจังไดว่าแก่บ่แก่ครับ
ค่ะ อันนี้เวลาหน่วยหน่วยมันสิแตกนะคะนี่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 ลูกนี่มันสิแตก
อืม อ๋อมันสิแตกแตกออก
มันแตกแตกมันแก่เต็มที่มันสิแตกแล้วก็มีเม็ดข้างใน
อ๋อครับครับอันนี้ให้มันตัดออกเดี๋ยวมันสิออกดอกอีกบ่ครับหรือว่า
ค่ะ ถ้าเฮาบ่อันนี้ ถ้าเฮาถ้าเฮาบ่ไถถิ่มได้อีกรอบสองลูกนี่นี่จังซี่ได้
อืม แม่นบ่ครับแม่
ค่ะ ได้
อ๋ออันนี้คือคือเทื่อแรกบ่ครับนี่
เทื่อที่สองได้ไหนลูก
เทื่อที่สองอ๋อ
ค่ะ เทื่อที่สอง
คือคันเฮาเฮาตัดจังซี่มันก็สิปลงยอดขึ้นมาแม่นบ่ครับแม่
ครับ ครับครับครับ
โอ้นี่ครับโอ้ปุ๊บๆที่นี่
ตัวใดบ่เอากระตัดเครื่องเลย
เอ่ออันนี้ปลูกยามใดครับปกติ
ปลูกวันหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วลูก
เกี่ยวข้าวแล้วเนาะเนาะ
เกี่ยวข้าวแล้วเก็บเลย
โอ้แถวบ้านเฮานี่ปลูกหลายบ่ครับ
ตัดเลย หลาย
หลายเนาะ
ค่ะ
ที่ที่นี่เพิ่นเอาไป
ปีนี้บ่มีราคาลูก
บ่ครับเพิ่นขายจั่งใดครับเพิ่นเอาไปแปรรูปจั่งใดครับอันอย่างเช่น
ค่ะ กะมันตากแห้งเลยเนาะ
เก็บ อ่า
ถ้าไปแต่พี่กับไปจิ้มไปจิ้มเอาเม็ดเอาเม็ดมันออกไปแทง
จิ้ม เอออ๋อ
นี่ค่ะ
แทงแล้วก็ไปตากบ่ครับ
ไปตากแต่มันสิมีเหล็กกลมๆแทงเขาหูนี่นะลูกแทงเขาบนจะสีเป็นหูนี่
อ๋อ อ๋อ ครับ
บานี้เม็ดเม็ดมันเนี่ยอยู่ทางในน่ะมันสิดันออกมา
อา อ๋อด้านเราก็เอาเม็ดนั้นออก
เออเอาเม็ดออกเฮาก็จิ้ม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 ได้
จั่งเอา จั่งเอาไปตากจั่งได้ชั่งโลบ่ครับ
ค่ะก็เอาไปตาก
อา
ไปไปตากแล้ว ตากแล้วกะว่ามันแห้ง
อา ค่ะ
มันมันแห้งกรอบอีหลีมือหนึ่งสองมือ
อา
แล้วเทื่อคันแม่นดอกหนาๆมันอีหลีมันสิสามมือสี่มือนั่นนั่นดอกไงไหม
อ๋อ ดอกใหญ่ฝั่งนี้เนาะ
เออ
ตากตากแดดสองสามมื้อนี่บ่ครับ
ค่ะตากแดดสองสามมือกรอบแห้งกรอบเก็บได้ลูก
อ๋อ ค่ะ กรอบบ่ครับกรอบบ่ครับจั่งชั่งกิโลจั่งขายครับ
เก็บได้ ดัง ค่ะค่ะ
เพิ่นเพิ่นซื้อโลจักบาทครับช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นยังแปดสิบเก้าสิบอยู่ลูก
โอ้แต่แต่ก่อนมันแพงกว่านี้
ปีกายนี่แม่ขาย
ค่ะ
ปีกายแม่ขายอันโลละสองร้อย
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาขายสองร้อยแม่ก็ได้ขายเนาะ
โอ
บาด้นี้พอดีมามาส่วงหลังๆต่ำสุดนั่น
ค่ะ ค่ะ
ต่ำสุดนั่นร้อยร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแม่ได้ขาย
ปีปีปีที่แล้วบ่ครับ
ปีที่แล้ว
แต่ปีนี้มันลง
แม่ขายแม่ขายประมาณจักไร
<chuckles> ค่ะ
ทั้งจ้างทั้งหยังก็
ค่ะ
แม่ได้สามหมื่นกว่า
โอ้หลายอันอันนี้
ปีกายนี่เด้
ปกติแม่ปลูก
ปีนี้ปีนี้บ่นี่ก็บ่ปลูกเฮือนนี่เฮือนไหนก็บ่ปลูกมันสิปลูกอยู่สามสี่เฮือน
บ่ครับไอ้นี่ปีนี้ก็เลยน้อยกว่าเก่า
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้น้อย
ปีนี้มันก็เลยเหลือหลายแต่ก่อนนั่นปลูกอยู่ในบ้านนี่ราคาบ่มันราคามันมันสูงมันได้เนาะเพิ่นว่าที่แรกนั่นมัน
หลาย อ๋อพอ อา
มันได้มาแล้ว มันเป็นราคาราคาอันนี้เจ็ดสิบแปดสิบ
ค่ะ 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 ค่ะ
บ้านก็เซาปลูกกันปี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 ที่แล้วเซาปลูกบัดมาปีกายนี่มันสองร้อยกว่าต่ำสุดทีละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นปีนั่นเขาเจ้าสิได้เขาเจ้าสิได้สามโลละสามร้อย
ค่ะ ครับโอ้
สามร้อยที่เขาวานต้นเฮามีเขาอยู่
เพิ่นใส่
เขาหน้าโน่น
นาโนนบ่ครับ
เออหน้าโน่นคือผู้ใดเขามีโพนมีไรนะเขาก็เลยไปเฮ็ด
ค่ะ ค่ะโอ้หลายๆอันนี้แม่ปลูกจักไร่ครับเปิดแน่
มันก็ได้ นี่ต้นนี้ต้นนี้อยู่นี่ อันนี้
หลายไร่อยู่นะ
สองไร่สองไร่กว่า
สองไร่
ต้นนี้ของหลานสาว
ค่ะ
ต้นนี้ของหลานสาวเฮือนนั่น
โอ้ก็ได้อันนี้
นะ
อันนี้เก็บจักคนครับซุเทื่อเก็บ
โอ้โห
เก็บซอกจั่งซี้โอ้
เก็บ เก็บกับเก็บกับตาเก็บกับตาสองคน
อ๋อเก็บ เก็บไปเรื่อยๆจั่งซี้บ่
ค่ะเก็บกับตาสองคนรอบแรกไปแล้ว
อา อ๋อ
ต้นต้นนี้รอบรอบแรกนั้นยังบ่ทันเบิดลูก
อ๋อกำลัง
บ้านก็เลย เออ
กำลังตัดตัดตัดจั่งซั้น
กะ มันมันไปตัดหลายหม่องก็ไปแยกกันไปพุ่นแน่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จ้างเพิ่นแน่จ้างมาโคกเพิ่นมาตัดซอยก็ตัดกิโลละสามบาทจิ้มก็สามบาท
ค่ะ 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 จิ้มก็สามบาทเป็นกิโลสั่งกันตกจากเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เพราะมันต้องเฮ็ดเป็นอันเป็นอันเป็นอัน <laughs> โอเค
นี่มื้อนี้มื้อนี้ผู้เพิ่นผู้เพิ่นมาจิ้มให้นั่นเพิ่นบ่มา
เออ อืม ค่ะ อ๋อ ครับ
เพิ่นมีงานอยู่วัดหนองป่าโพอยู่วัดหนองหวาย
โอ้แบบหม้อง หม้องธาตุเรานี่เนาะอ๋อ
ค่ะเพิ่นมีงานเพิ่นสิฉลองอันนี้ยศของ
อ๋อ พัดจด
อันหลวงตาอันนี้เหลื่อม
อ๋อ ครับ
แล้วได้ยศ
ครับ โอ้ ดี ๆ บ้านเราเนาะ
พระราชทานเพิ่นได้ยศมาเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดมาจัดอยู่หั่น
ครับครับ ครับผม
มันสิมีธงเข้าไปดอก
ครับ ครับ
เพิ่นกำลังจัดงานอยู่เด้อ
แหม ครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอาชีพของพี่น้องทางบ้าน
ครับ
บ้านโป่งสามัคคี บ้านโคกจานนะครับขึ้นตำบลหยังครับอยู่นี่
ค่ะ ตำบลโคกจาน
ตำบลโคกจานเนาะ นะครับก็คือ
ค่ะอาหารนี่ล่ะอันนี้งานเสริม
<laughs> งานเสริม งานเสริม
ได้
งานเสริมพอได้ ได้ ได้ใช้ได้ใช้เออเออ
ได้อยู่ลูกได้ได้อยู่ เดี๋ยวนี้มันยังอันนี้แปดสิบเก้าสิบอยู่ก็เลยบ่ทันขาย
เออ ครับก็ยัง ค่ะ ก็ ก็เราตากเราสามารถเก็บไว้ก่อนได้แม่นบ่
เก็บไว้ก่อนได้
โอ้ แสดงว่ามันแตกแล้วน้ำหนักมันก็ยังบ่ลดหลายเนาะ คันเราแห้งคันมันแห้งมันก็อยู่ตัวนะครับเนาะ
กะ ถ้าแห้งมันก็อยู่โต๊ะของมัน
อ๋อ ครับ
กะเก็บไว้ถ้าขายบัดเวลามันขึ้นราคา
ครับ ครับผม
ก็ได้เนี่ยขยับขึ้นร้อยกว่าบาทก็ยังดี
สุดยอดสุดยอดเลยครับ
อย่างบ่ได้ ปีกายนี่แม่ได้อีหลียอมรับว่าได้อีหลีพวกในบ้านนี่มันสิมีอยู่เจ็ดแปดคนปลูก
ครับ ครับ
ปีนี้ปลูกหลายแห้งนี่นาบ่เคยปลูกก็ปลูกนี่
เวลาปลูกหลายมันก็หลาย มันก็
หลายมันก็ถือ
มันก็ เออ มันก็ถูกเนาะธรรมดา
จ้า
ธรรมดาเออ
จ้าจ้าจ้า
ก็
อยู่บ้านใดอยู่บ้านคุ้มคำเอง
ผมอยู่คุ้มคำนี่แหละครับเนี่ย แต่ว่าเฮ็ดงาน
บ้านคุ้มคำอยู่จุ่มใดวะ
ผมอยู่ เดี๋ยวก็